อ่ะสลับไปดูเรื่องราวน่าเศร้าของวงการบันเทิงไทยนะครับซึ่งวงการบันเทิงไทยต้องสูญเสียคุณเมฆวินัยไกรบุตรนะครับที่คุณเมฆเนี่ยมีการต่อสู้กับโรค
ค่ะ
ตุ่มน้ำพองมานานกว่า
อืม
ห้า ปี สุดท้ายภรรยาของคุณวินัยไกรบุตรนะครับก็ได้มีการแจ้งข่าวร้ายว่าคุณวินัยเนี่ยจากไปอย่างสงบนะครับเมื่อคืนนี้ท่านผู้ชมครับใน Facebook ของภรรยาคุณวินัยไกรบุตรนะครับก็คือคุณ อรชัญญาไกรบุตรนะครับได้มีการโพสต์ข้อความแจ้งข่าวการเสียชีวิตของคุณวินัยไกรบุตรนะครับโดยบอกว่าหลับให้สบายนะคะ อาร์ ไอ พี พร้อมเผยนะครับว่าคุณวินัยไกรบุตรเนี่ยได้เสียชีวิตลงแล้วเมื่อเวลา ห้าทุ่มสี่สิบเก้า นาทีของเมื่อคืนนี้ขณะที่รักษาตัวที่โรงพยาบาล ซี จี เอช สายไหมด้วยภาวะความดันตกนะครับซึ่งก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมากว่าขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียในครั้งนี้ขอให้คุณเมฆวินัยหลับสบายไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอีกแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมครับคุณวินัยไกรบุตรเนี่ยต้องต่อสู้กับอาการป่วยเรื้อรังจากโรคตุ่มน้ำพองมานานกว่า ห้า ปีนะครับทำให้ต้องหยุดการแสดงซึ่งในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่จะถึงนี้เหล่าบรรดาเพื่อนฝูงในวงการบันเทิงก็ได้เตรียมจัดงานเพื่อนมีไว้ทำไมเพื่อหารายได้ช่วยเหลือคุณเมฆวินัยไกรบุตรนะครับแต่ต้องพบข่าวเศร้าก่อนที่งานจะจัดขึ้น ไปดูคลิปสุดท้ายที่มีการโพสต์ไว้ที่บัญชี TikTok ส่วนตัวของคุณเมฆวินัยไกรบุตรนะครับเป็นคลิปตอนที่ลูกสาวก็คือน้องแมมเนี่ยไปดูแลคุณพ่อที่โรงพยาบาลขณะกำลังรักษาตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีข้อความประกอบนะครับว่าผ่อนคลายด้วยมือน้องแมมรักลูกครับไปดูบรรยากาศของคลิปบางช่วงบางตอนนะครับ
ขอพลังจงมาเติมความหวังให้คนใจสู้
นี่ครับเป็นคลิปที่หลายคนเห็นแล้วก็รู้สึกสะเทือนใจนะ
ค่ะ
ที่ลูกสาวมาดูแลคุณพ่อแบบนี้นะครับ ส่วนอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่คุณเมฆวินัยไกรบุตรได้โพสต์ไว้เมื่อวันที่ สิบห้าตุลาคมปีที่แล้วบอกว่าความรักทำให้ผมต้องอดทน
จะเกิดอะไรขึ้น พ่อไม่สู้
และตายไม่ได้ทั้งๆที่มันทรมานสุดหัวใจครับ
ถ้าคนเป็นพ่อ ตายไป ถ้าคน จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคนเป็นพ่อไม่สู้
อ๋อไม่
ถ้าคนเป็นพ่อ
ร้องเพลงเดี่ยวร้องเพลงส่วนน้องร้องไห้
ตายไป
ส่วนน้องแมมรำ
ถ้าคนเป็นพ่อยอมแพ้
นาตาชา
ทั้งทั้งที่ยังมีลูก มีเมีย มีญาติพี่น้องและครอบครัว
ไม่นานใช่ไหมอืมอืมอืม
จะเกิดอะไรขึ้น
อยากให้คล่องกว่านี้ก่อนเนาะ
ลองถามตัวเองดูสิครับ ถ้าคุณไม่สู้ ผมเองก็เหมือนกันครับ ถ้าผมไม่สู้จะเกิดอะไรขึ้น ผมเองก็ไม่ใช่คนดีอะไรมากมาย แต่ก็ไม่ใช่คนเลว แล้วก็ไม่ใช่คน ไม่ใช่ฮีโร่ ไม่ใช่คนใจแข็ง ไม่ใช่พระเอกเหมือนในหนัง
อืม
ชีวิตจริงผมก็ที่เห็นอยู่นี่แหละครับ สุขบ้างทุกข์บ้างติดหนี้บ้าง ล้มบ้าง เจ็บบ้างป่วยบ้างดีบ้างสุขบ้างตามประสา นะครับ ตราบใดยังมีลมหายใจ ผมเองก็ต้องสู้ต่อ สวัสดีครับ
อืม
และก่อนหน้านี้นะคะก็เป็นที่ฮือฮาค่ะ เมื่อคุณเมฆวินัยเปิดเผยบอกว่าได้รับการรักษาจากอาจารย์เอกพลังจิต ซึ่งในส่วนตัวของเขานั้นไม่ได้รักษาด้วยพลังจิตนะคะ แต่ว่าเป็นการรับประทานอาหารเสริม และคุณเมฆเชื่อว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคเวรกรรม
อืม
ก็ต้องทำใจยอมรับกรรม คนป่วยต้องดิ้นรนทุกอย่างให้รอดตายเพื่อให้รอดชีวิตผมก็ทำทุกอย่างเพื่อลูกและเมีย
ครับ
ไม่ว่าจะทางไหนก็ตามนะคะ
อืม สำหรับคุณวินัยไกรบุตรนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นหัสนัยไกรบุตรนะครับ มีชื่อเล่นว่าคุณเมฆ เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ ที่อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ เป็นนักแสดงชาวไทย เป็นนายแบบถ่ายโฆษณา แล้วก็เล่นมิวสิกวิดีโอ ก่อนที่จะเข้ามาสู่วงการการแสดงภาพยนตร์เต็มตัวนะครับ โดยผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับคุณเมฆ จนได้รับชื่อฉายาว่าเป็นพระเอกร้อยล้าน ก็คือเรื่องนี้นางนาคนะครับ รับบทเป็นพี่มาก จากการกำกับของคุณอุ๋ยนนทรีนิมิบุตรนะครับ ซึ่งคุณวินัยอย่างที่บอกไปรับบทเป็นพี่มาก สามีของนางนาคนะครับ ทำให้คุณวินัยเนี่ยเป็นที่รู้จักกว้างขวางในนามของพระเอกร้อยล้าน ซึ่งคุณเมฆวินัยนะครับเคยร่วมงานกับ พี พี ที วี ในละครเรื่องฝ่าดงพยัคฆ์เมื่อปี หกสอง ก่อนที่คุณเมฆวินัยเนี่ยจะพบว่าเป็นโรคตุ่มน้ำพองในเวลาต่อมา ขณะที่ในเพจ Facebook ของสายไหมต้องรอดนะครับ ก็มีการโพสต์ข้อความขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่เมฆวินัยไกรบุตร พี่เมฆวินัยไกรบุตรด้วยนะครับ ครอบครัวก็จะเคลื่อนร่างจากโรงพยาบาล ซี จี เอช สายไหม ไปที่วัดสิริพงษ์ช่วงบ่ายโมงวันนี้ ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับ
แสดงความเสียใจด้วยค่ะ